ปังระเบิด อดีตพระเอกช่อง 3 คนนี้เป็นอิสระปุ๊บงานละครจ่อรัวๆ ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตของวงการบันเทิงไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไบร์ท พีรพงศ์แม้ว่าซีรีส์เรื่องล่าสุดจะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กระแสของหนุ่มคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างฝันดี ออกมาให้ได้รับฟังกัน และยังจัดงานแฟนมีตที่มาเก๊าไปหมาดๆสำหรับความปังล่าสุดหนุ่มไบร์ทฟาดซีรีส์อีก 2 เรื่อง คือมูเกิลเดทที่วัดณที่ศาลเจ้า ประกบคู่กับไมค์และพัสลัน และอีกเรื่องย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตาย เป็นปีทองของหนุ่มไบรท์จริงๆสำหรับไบร์ทเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย อดีตสังกัดช่อง 3 HD เป็นที่สนใจจากการเล่นเป็นพระเอก MV It's Okay Not to Be Alright ของ PP Krit และมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นจากการได้รับบทนำเต็มตัว ในบทคุณใหญ่จากซีรีส์พีเรียดเรื่องหอมกลิ่นความรัก ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ